จริงๆตั้งแต่เมื่อวานนี้เรื่องเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางเรื่องของการโจมตีนี้ท่านนายกได้รับรายงานแล้วนะคะแล้วก็มีการทวีตข้อความโจมตีแล้วก็มีการทวีตข้อความประณามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อิสราเอลด้วยล่าสุดมีการสั่งให้กองทัพอากาศเตรียมความพร้อมของเครื่องบินเอาไว้นะคะบอกว่าทันทีที่น่านฟ้าเปิดขอให้ไปรับคนไทยกลับทันทีค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่ารัฐบาลไทยและข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อรัฐบาลและประชาชนแห่งรัฐอิสราเอลขอประณามการโจมตีซึ่งส่งผลให้เกิดการสูญเสียชีวิตผู้บริสุทธิ์และพลเรือนได้รับบาดเจ็บอย่างน่าสลดใจกังวลอย่างยิ่งต่อความปลอดภัยของชาวต่างชาติทุกคนรวมถึงชาวไทยตอนนี้ได้ติดต่ออย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อความปลอดภัยและการคุ้มครองพลเมืองไทยหวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายได้ในไม่ช้า ขณะที่วันนี้นะคะนายกมีกำหนดการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจเยือนเขตบริหารพิเศษฮ่องกงจีนบรูไนมาเลเซียและสิงคโปร์อย่างเป็นทางการปรากฏว่าท่านนายกก็มีการให้สัมภาษณ์นะคะก่อนที่จะออกเดินทางบอกว่าเบื้องต้นได้รับรายงานว่ามีแรงงานไทยเสียชีวิตสองรายเข้าใจว่าถูกจับกุมตัวขังไว้ สิบเอ็ด คนแต่ยังไม่สามารถยืนยันได้นะคะว่าแรงงานถูกจับกุมตัวอยู่ส่วนไหนของประเทศแต่ตอนนี้สิ่งที่ท่านนายกสั่งการคือสั่งไปยังกองทัพอากาศค่ะบอกให้เตรียมความพร้อมของเครื่องบิน Airbus เอ สามสี่ศูนย์ แล้วก็เครื่องบินลำเลียง ซี หนึ่งร้อยสามสิบ แต่เนื่องด้วยตอนนี้น่านฟ้าปิดจึงไม่สามารถที่จะเดินทางได้โดยยืนยันนะคะว่าไม่ได้นิ่งนอนใจสั่งให้เตรียมพร้อมบินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทันทีที่น่านฟ้าเปิดจะให้เดินทางไปทันทีโดยในคณะจะมีคณะแพทย์เดินทางไปด้วย
ยังไม่ทราบเลยยัง unconfirmed report อยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับแต่เราก็ต้องพยายามเต็มที่ต้องใช้วิธีการทูตนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่บุคคลที่บริสุทธิ์และไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับกับความขัดแย้งเลยน่านฟ้าก็ยังไม่เปิดตอนนี้คนออกจากบ้านก็ออกไม่ได้เลยนะครับเป็นเป็น total lockdown เลยนะครับออกไม่ได้เลยตอนนี้ต้องมีความพร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับพร้อมทันทีที่จะไปครับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศก็เมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกันเมื่อกี้เองท่านก็มีความพร้อมตลอด standby ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ประเด็นนี้คุณผู้ชมต้องจับตามองดูดีๆครับเพราะว่ามีการประณามการโจมตีจากรัฐบาลไทยนะครับต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ